เบิ่งคัดแยกเบอร์ครับพี่น้อง เฮ็ดหยังจาน เฮ็ดหยังเลยเอาคือว่ารีดนมมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ของเขา
หาเฮ็ดเล่นๆซะพอได้ค่ากับข้าว
<laughs> ครับพี่น้อง ฟักทองยักษ์ครับ มาแยก ช่วงหน้าฝนครับพี่น้อง
อิสราเอล ที่คนไทยไม่อยากเจอ คืองานอะไรวะสันนะครับเนาะเว้าเรื่องงานเกาหลีไปกันหลายคลิปแล้ว มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องงานอิสราเอลจักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่ากะมีพี่น้องคนไทยเฮาให้ความสนใจเรื่องงานอิสราเอลกัน ค่อนข้างเยอะคือกันนะครับพี่น้อง บ่แพ้จากงานเกาหลีเลยเนาะครับเนาะ บัดที่นี้ งานอิสราเอลนี่ ที่ผู้ใดก็บ่อยากพ้อบ่อยากเจอก็คืองานหยังว่าซั่น แบกบักอือครับพี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องทางเพจสนองวรรณษานักล่าเงินว่อนนำนะครับเด้อ อันเว้าเรื่องบักอือนี่คืออย่างที่ผมลงคลิปให้พวกเจ้าเบิ่งนั่นล่ะนี่แหละคือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ นะครับ สมัยตั้งแต่กี้เนาะอันนี้เว้าความเก่าความหลังให้ฟังปี2549สิพากันไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลเขาเจ้าก็ให้ไปพักอยู่บ้านพัก คนงานเนาะแบบก่อนที่สิเดินทาง โอ้ยหนาวแฮง หนาวแสบดังเบิดเบิ่งตาผมแดงฮี่นี่ผม บ่ทันได้เซาไข้เลยนี่เบิ่งดู บัดนี้ <coughs> คนงานหลายๆก็คุยกันเนาะ เต็มห้องมันคนไทยเนาะ สิพากันไปอิสราเอล ผู้ใดก็ว่าโอ้ยอย่าให้ไปพ้อเด้อบักอือใหญ่ว่าซั่นได้ยินเขาเจ้าเว้าว่ามันเป็นตาย้านจังซั่นจังซี่แม่นบ่ เขาเจ้าก็เว้าเนาะ เฮากับผู้บ่เคยไปสมัยตะกี้มันก็ <coughs> มันตะกี้มันบ่มี <coughs> ให้เฮาให้เห็น YouTube Facebook มันบ่มี สมัยก่อนเฮาบ่รู้จักแม่นบ่ล่ะ ก็ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าโอ้มันเป็นตาย้านเด้อบักอือใหญ่จังซั่นจังซี่แม่นบ่ ผู้ใดก็บ่อยากพ้อผมก็บ่อยากพ้อคือกัน นะครับ ได้ยินเพิ่นว่ามันหน่วยใหญ่คักว่าซั่นต่อไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ บ่อยากพ้อ มันก็ได้พ้อคือเก่าคันดวงเฮามันสิได้ไปจังซั่นนะครับพี่น้อง ผมก็ได้ไปเฮ็ดอยู่เด้ สมัยที่ผมไปช่วยงานอยู่หัดสาบนะครับพี่น้อง คือว่ามันเป็นจังไดว่าซั่นเขาว่ามันหน่วยใหญ่มันหนัก บ่มีผู้ใดอยากเจอบ่มีผู้ใดอยากพ้อ 1บักอือใหญ่2กล้วย งานสองอย่างนี่บ่มีคนอยากพ้อ แต่ว่าผมนี่ได้เจอก็คืองานบักอือใหญ่นี่แหละไปอยู่หัดสาบนะครับพี่น้อง ความเป็นจริงมันบ่ได้เป็นตาย้านปานนั้นหรอกครับพี่น้องเพราะว่าหยังมันบ่ได้แบกเบิดปีเบิดชาติจังซี่นะ มันบ่แม่นมาไปแล้วสิได้แบกแต่บักอืออย่างเดียวมันบ่ได้แม่นจังซั่นเด้คืออย่างผมไปอยู่หัดสาบนี่เขาเฮ็ดหลายอย่างตั้งตัดผักหยังหัว ผักกาดเขาเรียกหยังบรอกโคลีบ่คือหยัง คันผมเว้าบ่ถือก็ขอโทษนะครับเด้อ ตัดหัวผักกาดเอ่ยแล้วก็ตัดบักเขือดำเอ่ย แล้วก็ บักเขือเทศพร้อมถึงบัก เมลอน เนี่ยมันเฮ็ดหลายอย่างครับพี่น้อง มันบ่แม่นเฮ็ดอย่างหนึ่งอย่างเดียวมันบ่แม่นว่าสิแบกอยู่เบิดปีเบิดชาติเด้ มันก็แบกเป็นช่วงนั่นแหละมันมีช่วงของมันอยู่ช่วงที่มันพอเก็บเกี่ยวเขาก็ให้ไปแบกไปหยัง ถามว่ามันหน่วยใหญ่บ่มันก็หน่วยใหญ่อีหลีอันนี้ก็ยอมรับอยู่ <coughs> แต่ว่าได้ไปแบกแท้ๆแล้วมันผัดบ่ปานใดเด้พี่น้องมันก็พอเฮ็ดพอทำอยู่เด้ ผมยังพูดน้อยๆแต่บักอื้อหนักกว่าผมพูดแล้ว อันที่พวกเจ้าเห็นในภาพนี่ของหัวหน้า อานนท์น้อยไทยแลนด์เด้อไปติดตาม ช่อง YouTube ของอานนท์น้อยไทยแลนด์ได้นะครับกับทั้งเพจอานนท์น้อยไทยแลนด์พร้อมทั้ง Facebook เพิ่นก็ลงคือกันนะครับ นี่แหละเพิ่นส่งคลิปมาให้ผมเบิ่ง อันซุ่มนี้นี่มันเหลือเลือกเราเลยหน่วยหน่อยได้นี่แต่ซุ่มบักใหญ่กว่านี้ก็หลาย อันนี้นี่สมัยที่ผมไปอยู่ฮัดสาบนี่ ช่วงหน้าหนาวนี่เขาจะคัดออกพวกนี้แหละ คัดหน่วยพวกนี้ส่วนหน่วยที่มันแตกมันเน่ามันอย่างนี้เขาสิไปให้แบ้เอาไปให้แบ้เอาไปให้ม้า นะครับหมากอันหมากอื้อใหญ่พวกมูนี่นะครับช่วงที่แบกมันก็แบกอีหลีแหละแต่ว่ามันบ่ได้แบกทุกมือเพราะฉะนั้นผู้เจ้าบ่ต้องย้านดอกเสียผมโลดผมไปแบกมาแล้วผมพูดน้อยๆบักอื้อหนักกว่าผมผมก็เฮ็ดมาแล้ว นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นงานที่หมู่เจ้าว่ามันเป็นตาย้านเป็นตาย้านนะมันบ่เป็นตาย้านคือเฮาคิดดอกคนสมัยก่อนเขาเจ้าก็เว้าของเฮาก็เว้ากันปากต่อปากบัดนี้กลายเป็นว่าคนสิไปใหม่เขาย้านบัดนี้ เว้าก็เว้าบ่เบิดบัดที่นี่ คือว่าล่ะพี่น้องคนเฮาได้ยินแต่เขาว่ามันเป็นตาย้านจังซั่นจังซี่ บัดไปแล้วแล้วบัดเฮาได้ไปเฮ็ดแล้วแท้ๆมันบ่ปานใด อันนี้มาเว้าสู่ฟังเด้อครับพี่น้องเด้อบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละก็ขอบคุณน้องชายคือคุณอานนท์น้อยไทยแลนด์ส่งคลิปมาให้เบิ่งนะครับนี่คืองานที่คนไทยบ่อยากเจอคืองานบักอื้อนี่แหละกับงานตัดเขี้ยวกล้วย คิดเบิ่งว่าบ่าวหนองบัวน่ะ บ่าวหนองบัวเราไปตัดเรายังกลับบ้านเนาะเราว่ามันหนักคัก เขี้ยวกล้วยนี่เว้าซื่อๆผมแบกบ่ได้แท้เพราะว่าเขี้ยวกล้วยมันใหญ่มันยาวกว่าผมอีก ผมคือเฮ็ดบ่ได้ดอกคันไปเจองานแบบนี้นะครับพี่น้องแต่ว่าบักอื่นเฮ็ดมาแล้วบักอินทผลัมหลอกผาลำผมก็เฮ็ดแล้วนะครับก็เฮ็ดหลายอย่างอยู่อิสราเอลก็ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ใดสิไปก็ บ่ต้องย้านดอกครับไปเจอหยังก็ต้องเจอเฮาใจเฮาเกินร้อยอยู่แล้วคนไทยเฮามันเก่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผู้ใดอยากไปไสก็ให้พากันศึกษาหาข้อมูลดีๆหาอะไรอะไรอย่างนะค่าแรงเกาหลีกับค่าแรงอิสราเอลตอนนี้มันอยู่จังซี่นี่ นะผู้ใดหลายก็ได้หลายได้7-8 หมื่นได้เป็นแสนก็มีอิสราเอลนะเขาเจ้าเฮ็ดหลายอย่างว่าถึงค่า ขายเหล้าขายเบียร์ขายหวยขายหยังเนี่ยพวกนี้เขาเจ้าก็ได้คักคือกันบางคนเฮ็ดโอคักคือกันเขาเจ้าก็ได้เงินหลายคือกัน70,000 80,000คือกันเกาหลีก็ถ้ามาถึงหม่องดีก็ได้เงินดีคือกัน สำหรับผมนี่มาอยู่เกาหลีก็เฮ็ดงาน ส่วนหลายผมก็หยุดเสาร์อาทิตย์ล่ะถ้ามีโอถ้ามีเฮ็ดวันเสาร์วันหยังพร้อมผมก็ได้ส่งเงินอยู่60,000 70,000คือกัน แต่ว่ามื้อนี้มาบอกเรื่องอิสราเอลนะครับพี่น้องเพราะว่าหลายคนก็ถามผมมางานอิสราเอลเป็นจังไดมันหนักบ่งานอีหยังนี่มันหนักจังซั่นจังซี่ก็ถามผมมาผมก็เลยขอเอาคลิปนี้เป็น คลิปมาบอกพี่น้องกันแล้วกันนะครับเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมอาการบ่ดีเลย3มื้อแล้ว3มื้อแล้วที่ผม อาการผมบ่ดีเลยบ่ได้เป็นแบบนี้มา8 ปีแล้วนะครับไข้ทั้งผัวทั้งเมียผู้เมียก็บ่ทันฟื้นอยู่ตอนนี้ นะครับกับพี่น้องคนไทยเฮาอยู่ไสก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยครับเด้อช่วงนี้บอกเลยว่า หนาวคักติดลบ6องศามื้อนี้ติดลบ6องศา หนาวแสบดังแสบนั่นออกฮ้อนเบิดในน้ำหัวน้ำกลางวันนี่ครับพี่น้องจักคิดจังใดผมก็ได้ กินยาหลายกันแน่นหัวใจแน่นแน่นแน่นหน้าอกนี่ ผมก็เลยบ่กินเลยบัดนี้เอาสร้างหัวมันสิเซาบ่เซาก็สร้างหัวมันก็เลยบ่กินยาเลยผมมันแน่นหน้าอกนะครับมันแน่นหัวใจ บ่รู้ว่ามันเป็นจังไดเลยบ่กินยาเลยเขาซื้อมาให้นะครับมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนอง วรรณษานะครับเด้อทั้ง YouTube สนอง วรรณษาทั้งเพจสนอง วรรณษานักล่าเงินว่อนครับ อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าไข้คือจังผมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คัดแยกมือครับพี่น้อง เฮ็ดหยังจาน เฮ็ดหยังเลยเอาคือว่ารีดนมมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ของเขา
หาเฮ็ดเล่นๆซะพอได้หากับข้าว
<laughs> ครับพี่น้อง
กินขี้
ฟักทองยักษ์ครับ มาแยก ช่วงหน้าฝนครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดงาน นี่นะครับนี่ประมาณนี้ครับ หมู่นี้คือไปพาขายได้บ่ลูกพี่
หาขาย
อันนี้หมู่นี้ได้ขายได้บ่นี่ นี่แหละครับ
คุย
มืดมือไม่เป็นครับ
สำนีละ
บรรยากาศป่าฟักทองเนี่ยครับเก็บแล้วก็จะมาไว้ในคำพม่านี่นะครับพี่น้อง แล้วก็คนงาน ก็ที่มาคัด ว่าหน่วยใดเน่านะครับ
โรงงาน
แยกออก
ผ่า
นี่ครับ บ่มีอย่างไรพี่น้องบรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะการคัดแยก ฟักทองยักษ์นะครับ พรีเซนต์โดยเสี่ยบอยน้อยหนุ่มเสิงสางนะครับ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาพ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง
หากันเขา มาหยัง
<laughs> มาหาเจ้าตัว พี่น้อง
อายุคนเดียวสบายๆหรอ
นี่ครับ มานี่แหละพี่น้องคัดบ่มีหยังเลยมื้อนี้ เรื่อยๆครับ
เวรยังมีเวรมีกรรมต่อกันอย่ากลับมาหากัน
ครับยังมากันโอเคครับพี่น้องประมาณนี้แหละครับผม มีหยังมากมายครับอาจจะไร้สาระเนี่ย แต่อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับการคัดฟักทองนะครับ อันหน่วยเน่าก็แยกมาถิ่มในบล็อก อ๋อหน่วยเน่าเน่าที่เอาบ่ได้ครับเอาถิ่มข้างนอก พ่อขายได้อยู่ข้างในนะครับ
เบิ่งมันเหม็นคือขี้คนเลยพ่อแล้ว
ครับผม
ไปไกล
ก็ สำหรับ น้องแรงงานไทยคนใหม่นะครับที่เข้ามาประเทศอิสราเอลนะครับ ป่าฟักทองยักษ์กับบ่มีหยังหลายครับหน้าฝน ก็สิประมาณนี้ครับผม
ไม่ยังไรครับแต่นักครับ
ครับเขาเอิ้นว่าพริกฟักทอง นะครับเบิ่งเลือกคัดเบิ่งหน่วยนองหน่วยเน่านะครับผม ยังมากมายครับ เอาครับผมขออนุญาตเฮ็ดงานต่อครับ พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งมีเงินใส่ทุกผู้ทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ